ทุกคนขึ้นเป็นแนวอย่างนี้เลย <laughs> ก็เด็ดนะจ๊ะเด็ดขาออก เพื่อนดอกใหญ่อันนี้ ได้แล้ว แม่ค่ะ นี่จ้า หลบหลบหลบ หลบความหนาว อุ้ยเขาหลบ หลบน้ำแข็งหลบอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะมันมีน้ำแข็งจ้ะตายแล้วก็มีเห็ดอะ เพราะว่าหนาวตาย อันนี้ตายละเละละ เอาดีๆก็มีเห็ดแต่ดำอยู่เนาะ ดอกสองดอก นี่ อันนี้ก็ดอก ให้ดูแก่ๆแล้วแต่ว่าโอเคอยู่ เห็ดพวกนี้เนื้อมันเด้ง เนี่ยเห็ดแต่ดำ ตรงนี้พอได้บ้างเนี่ยสองสามดอก แต่ว่าดอกก็ โอเคนะ เพื่อน Trattkantareller อุ้ยยุง นี่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆผัดขิงอร่อยมากเลยนะ ว่าแยกจะแยกถุง จะห่างๆ แต่ใหญ่นะเธอ มาสิจ้ามาสิจ้า ห่างจริงๆเพื่อนๆตรงนี้นี่ ล่างไม่อยากเดินลงไปเลยไม่ลงไปดีกว่าเก็บแต่ข้างบนนี้ มีไหมจ้า นะจ๊ะ ข้างทางนี่แหละดูดิ <laughs> มันหักง่ายมากเลยจ้ะ เพื่อนๆดูดิ ดอกน้อยๆก็มี ดอกเล็กๆก็มี อันนี้รอเราเลยจ้ะ แล้วก็ตรงนี้อีกจ้ะ มาเลยเราเก็บกันเลย นี่จ้ะ เอาไม้ออกก่อน อันนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ว่าเขาแก่แล้วแหละ ได้เท่านี้แหละ ดูแล้วอะ เนี่ยได้เท่านี้จ้ะ หันเพื่อนมาดูกอนี้ เข้ามาใกล้ๆกัน ดอกนี้ กอใหญ่ๆเพื่อนๆ เอากระป๋องมาก็ช่วยป้องกันเวลาเราเดินอย่างเงี้ยจะมันไม่แตกหักเพราะว่าเห็ดนี้เปราะมากจ้ะ นี่จ้ะ มา สวยดอกใหญ่มากเลย นี่จ้ะ พอได้อยู่ อันนี้จะ เขาไม่ได้อยู่ในมอสเขาจะไม่ค่อยขาเขาไม่ค่อยยาวนะ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม ก็จะดอกประมาณเนี้ย เนี่ย อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ เพื่อนๆ โอ้ย เราเก็บเห็ดอาจจะดูไม่ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเรากลัวจ้ะ มาคนเดียวป่าไม่มีใครเลย ก็กลัวจ้ะ แต่อยากได้เห็ดนะ ดอกใหญ่อยู่นะ อยู่ในกอ นี่ๆมีอีก มีอีกมาเอาดิ เก็บไปแลไป เก็บไปมองไป สวยเลยจ้า เก็บไปมองไป ชีวิตตื่นเต้นตลอด นี่จ้า โอ้อย่าหัก อย่าหัก <laughs> นี่จ้า มีอีกนะนี่ หลบอยู่ตรงนี้นี่ ดอกใหญ่กันเด้ทุกคนนี่ เห็นไหม ดอกใหญ่เลยจ้า นี่จ้า เธออยู่ไหน นี่จ้ะ ใหญ่เลยทุกคน เจอดอกใหญ่ๆนี่มันหนำใจจริงๆ นี่จ้าทุกคน เก็บไปมองไปจ้ะ ขาหักแล้ว <laughs> นี่จ้ะ ได้หนังไก่นะ นี่ หนังไก่ขาวอวบเนี่ย เอาเลยจ้ะ นี่ เพื่อนเดี๋ยวตรงนี้หลายดอกอยู่จ้ะ ขอยองๆหน่อย นี่ นี่จ้ะ โอ้ยหักเลย เราก็ โอ้ยนี่ฉีกขาดเลย แต่ว่าดีอยู่อะไปอบแห้ง นี่จ้ะเพื่อนๆดูดิอู้เยอะเลยจ้ะ เพื่อนๆมาตรงนี้ดิตรงนั้นยังเก็บไม่หมดเลยตรงนี้ก็อยากเก็บ โอ้ดูสิเนี่ยอยากให้เห็นนี่ ดู อยากให้ดู งามไหม เพื่อนๆเดี๋ยวนะเราเอาเห็ดตรงนี้ก่อน ข้างๆเนี่ย กี้เดินไปไม่เห็นนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ลมแรงจริง นี่จ้ะทุกคน ที่อยู่ใต้นี้เนี่ยจะได้สักกี่ดอก มันเล็กอยู่ นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวก้มเก็บไปก่อน โอ้ย โอ้ยพังเลย ไม่ได้กินเลย ได้แค่นี้เดี๋ยวนะ นี่นะแล้วให้เพื่อนๆดูโอ้มันเยอะจ้ะ เนี่ยเป็นแนวเลยจ้ะเข้าแถวกันเลยอะ แล้วก็ไปทางนู้นอีกนะนู่น นู้นเป็นแนวไปนู่นเลยจ้ะ เพื่อนดูดิ มาจ้ะ โอ้ขายาวมากเลยเพื่อนๆ เมื่อกี้เราไปโดนเขาขาหักเป็นต้นนึง เดี๋ยวเราเก็บกองก่อนเนาะ ขายาว นี่อีกสองดอกอะ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวมาให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ มาจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ไม่ได้ถ่ายจ้ะเพื่อนดึงออกมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไร โทรศัพท์เราก็เอียงไปเอียงมาเลยตอนนี้จ้ะ ขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยจ้ะ กี่โมงแล้ว ใกล้3 โมงแล้ว นี่จ้า ตรงนี้ที่เดียวเลย เล็กๆเราก็ยังไม่ได้เอานะ